ผมไม่อยากคัดกับซีนนี้ใช่แล้วผมอยากให้คนเวลาต่อยกันเนี่ยฟัดกันนะฮะต่อยกันจริงๆมันไม่มีท่ามันไม่มีแบบ
กับไอซีนแบบนี้ เหนื่อยเป็นเหนื่อย
จิกได้มันจิกกระทืบได้มันกระทืบล้มก็ซ้ำคือนี่คือมนุษย์สุดๆนะไม่ใช่มันจะไม่ใช่หนังที่จะเซตท่าแอคชั่นให้เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้มันจะสมจริงอ่ะ
ครับเจสซี่ครับฉากไหนประทับใจที่สุด
จริงๆในเรื่องประทับใจหลายฉากนะคะเพราะว่าเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าพูดถึงประทับใจอะคะ ก็ love scene มันก็ไม่ได้ประทับ
love scene
โอ
ใจไม่ได้ประทับ้ใจอย่างนั้น
อย่าเลยปากบอกไม่ชอบเพราะบอก love ฮัลโหล love scene ต้องเล่นเล่นเมื่อไหร่คะเล่นกี่หนคะ
คือไม่ได้ประทับใจ love scene อย่างนั้นนะคะคือประทับใจก็คือเหมือนกับว่า ได้เห็น แบบการทำงานว่าจริงๆแล้วที่เราเคยดูเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
แล้วเราทำได้
ใช่ค่ะแล้ว
คุณดีใจไหมเวลาคุณทำได้
ดีใจค่ะและดีใจที่แบบไม่ต้องทำเยอะอะค่ะ คือเหมือนกับว่า
เทคเดียว
ใช่
ทำไมคนดูต้องดูหนังเรื่องนี้ครับ
ผมเชื่อว่า นี่คือการเจอกัน ของนักแสดงที่ นักแสดงอย่างที่พี่ต่อยบอกว่านี่คือ ดาวค้างฟ้า
นี่คือฉัตรชัย เปล่งพานิช
นี่คือฉัตรชัย เปล่งพานิชนี่คือเป้เสลอผมรู้สึกว่า คนคู่นี้เนี่ยสนุกแน่นอนถ้าได้เจอกันในหนังผมรู้สึกว่านี่คือ แล้วสุดท้าย มันจะเป็นมหรสพชั้นดีครับผมเชื่อมั่น
และนี่คือหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ฝากไว้ด้วยเฉือนจะเฉือนกันขนาดไหนอย่างไรนั้นท่านได้เห็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆในรายการเราอยากเห็นเต็มๆจริงๆก็ต้องไปชมเองอย่างที่เคยพูดบ่อยๆแล้วจะพูดอีกครั้งหนึ่งคนไทยด้วยกันถ้าสนับสนุนหนังไทยสักอย่างหนังไทยไม่ตายแน่นอนและนี่คือเฉือนครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ TonightShow ขอมอบให้กับทั้งผู้แสดงและผู้กำกับการแสดงนะครับจากภาพยนตร์เรื่องเฉือนนะครับก็ภูมิใจจริงๆนะครับที่ มีหนังไทยดีๆออกมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วคนไทยก็จะได้ดูหนังไทยดีๆลองไปดูสิครับแล้วลองดูไปเรื่อยๆแล้วลองทายซิว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเฉือนหนังก็จะมีปมให้ดูตลอดท่านจะสงสัยแทบ ทุกตัวว่าตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวเฉือนนะครับจริงๆถ้าพูดถึงเป็นภาษาอังกฤษจริงๆไอ้ตรงนี้ก็เหมือนก็เป็นพวก serial killer ใช่ไหมพวกฆาตกรต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ครับ
พวกที่ชอบฆ่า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 ไปเรื่อยๆนี่คนที่มันจะฆ่าไปเรื่อยๆมันจะต้องมีปมยังไงมันจะต้องเป็นคนยังไงมันจะต้องมีนิสัยยังไงลองดูเลยครับนอกจากทุกท่านจะได้รูปนี้แล้วนะครับยังได้โทรศัพท์เครื่องนี้ด้วยครับคือ
ใช่ครับ
iMobile TV 536 ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมี2ซิมและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมอบให้ทุกท่านเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับภาพยนตร์ดีๆอีกเรื่องหนึ่งลองดูสิครับว่ามันจะเชื่อเฉือนใจท่านได้มากน้อยแค่ไหนขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งครับเฉือนครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องเฉือนจะใช้เปล่งพาณิชย์แล้วก็
สเลอฮะคุณเป้นี่ก็เป้เหมือนกันฮะ
โอ้โหคุณเป้ เป้